สวัสดีค่ะ ชื่อแนทค่ะ แพทย์หญิงวิภาพร นาฏาลี ทรงทวีสินค่ะ หมอเด็กและวัยรุ่นที่มีความเสี่ยงกับ HIV แล้วก็วัยรุ่นที่ติดเชื้อ HIV แล้วก็ให้การรักษาค่ะ ใครบ้างที่ควรจะตรวจ HIV ก็มีคนที่มีคู่นอนที่ติดเชื้อ HIV คนที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ แล้วไม่ทราบสถานะเลือดของคู่นอน คนที่ใช้เข็มยาร่วมกับคนอื่น Window Period เป็นระยะเวลาหลังจากที่ร่างกายเรารับเชื้อ HIV เข้ามาจนถึงระยะที่ตรวจพบเชื้อค่ะ เราควรจะรอครบ Window Period ก่อนตรวจไหม ไม่จำเป็นค่ะ ถ้าเราสงสัยว่าเราเสี่ยงให้รีบไปตรวจเลยจะดีที่สุดเพื่อที่เราจะมีโอกาสที่จะรับยาเพปหรือว่ายาทานหลังเสี่ยง เพื่อจะลดโอกาสที่ตัวเองจะติดเชื้อ HIV ค่ะ